สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับนิทานก่อนนอนเรื่องเล่าประสบการณ์ของดิฉันอาจารย์เอ๋ขอรายงานตัวค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะคะณตอนนั้นเอ๋มีบ้านอยู่สาย 7 ถนนนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรี ซึ่งทำงานไปกับ ต้องเข้าทำงานทั้งสองโรงงานโรงงานแรกตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานโรงงานที่สองตั้งอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาหรืออำเภอบางไทรเช้ามาก็เข้าไปทำงานที่โรงงานสามพรานเข้าไปช่วยผู้จัดการและส่งงานที่ขนมาจากอยุธยาให้กับ Messenger ส่งเข้าสำนักงานใหญ่ทำแบบนี้ทุกวันของการทำงานเมื่อเสร็จจากงานสามพรานเอก็จะขับรถไปทำงานที่อยุธยาบางไทรและเวลาที่เหลือทั้งหมดเอก็อยู่ที่อยุธยาบริษัทนี้จะมีโรงงานขนาดใหญ่ และต้องใช้แรงงานไทยคนในพื้นที่และแรงงานต่างด้าวเป็นหลัก อยู่ด้วยกันโดยที่ไม่เคยมีปัญหาหรือผลกระทบใดๆทั้งสิ้นซึ่งตอนนี้แหละค่ะที่น่าสนใจจากที่เอ๋ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยและความสงสัยก็เกิดขึ้นแต่ก็ไม่เคยถามใครเพราะเอ๋ทำงานก็เหมือนคนบ้างาน ถามว่าทำงานมีปัญหาอะไรไหม มันก็มีปัญหาทั้งนั้นแหละค่ะทั้งคนงานและงานแต่ก็แก้และจบในแต่ละวันได้วันนี้ก็เช่นกัน วันนี้มีน้องคนงานช่วงเวลาค่ำๆมีน้องคนงานคนหนึ่งเข้ามาหาในออฟฟิศช่วงนั้นก็อยู่เราค่ำๆแล้วอะค่ะโพเพแล้ว โดยประมาณน้องต่างด้าวถามเอ๋ว่าเจ๊เอ๋คะเจ๊เอ๋คะ พูดไม่ค่อยชัดอะค่ะเอ๋ก็ฟังเขา เอ๋ก็ตอบเขาว่าว่าไงเหรอมีอะไรหรือเปล่า น้องต่างด้าวเจ๊เอ๋คะวันนี้วันโกนวันพระใหญ่นะคะ เอ๋ก็ฟังเขาฟังแบบงงๆอะค่ะ ว่าเขาจะมาบอกอะไร เอ๋ก็ตอบว่าวันโกนมีอะไรเหรอ น้องต่างด้าวก็พูดมาว่าวันนี้เจ๊จะเข้าไปในโรงงานไหมคะเข้าดิมีอะไรหรือเปล่าเจ๊ไม่ต้องเข้าได้ไหมคะเอ๋ก็ตอบน้องทันทีว่ามีอะไรหรือเปล่าบอกมาเลยโอ๊ยปวดหัว แค่จะฟังน้องพูดอะค่ะพอดีน้องคนนี้เพิ่งมาใหม่และพยายามที่จะเรียนรู้ภาษาไทยช่วยหาคนงานที่ฟังเขารู้เรื่องอะมาฟังให้เจ๊หน่อย แต่นี้คนงานไทยก็เลยเดินเข้ามาฟังและตอบเขาบอกเจ๊ว่าวันนี้วันโกนวันพระใหญ่ต่างด้าวปล่อยของให้เจ๊ระวังด้วยจะโดนของหรือลมพัดลมเพ เอก็ฟังเขาพูด เอก็คิด ซึ่งก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานที่นี่นานมามากแล้วนะ ไม่เห็นจะเคยมีเรื่องแบบนี้เลยนะเอ๋เลยถามกลับว่าทำไมถึงมีคนปล่อยของล่ะ คนไทยก็คุยกับน้องต่างด้าว บอกว่าน้องเขามาเตือนเพราะเห็นเจ๊ยังวิ่งทำงานและตรวจงานอยู่เลย ดึกดึกเจ๊ยังอยู่ กลับบ้านเลย คือน้องเขาห่วงเอ๋ก็ถามอีกว่าและทำไมเพิ่งมีคนปล่อยของล่ะคนไทยก็ตอบว่าก็คนงานต่างด้าวชุดใหม่เล่นของ เพื่อตัวเขาเองแต่ทุกๆวันพระใหญ่ คนต่างด้าวต้องปล่อยของให้เป็นอิสระ เอ๋ก็ถามอีกแต่ถามด้วยความงงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนใจมาก ก็เลยบอกน้องต่างด้าวว่าขอบคุณมากนะ น้องต่างด้าวก็ตอบว่าค่ะเจ๊หนูกลับห้องก่อนนะคะ เอ๋ก็ถามไปอีกว่างานเสร็จแล้วเหรอถึงกลับบ้านหนูเสร็จแล้วหลังจากนั้นเอ๋ก็ทำงานต่อและเตรียมเอกสารใส่ซองแต่มีอีกงานที่เอกสารไม่ครบ คิดได้รีบขับมอไซค์ วิ่งเข้าไปในโรงงานเพื่อจะไปดูเอกสาร ที่ตกหล่น ช่วงที่กำลังจะขับรถเข้าไปนั่นแหละค่ะห่างจากออฟฟิศแค่50 เมตร เอ๋ขับมอไซค์ชนอะไรก็ไม่รู้ด้วยความเอ๊ะและมึนงงค่ะเพราะว่าที่ชนอ่ะมันเหมือนคนแต่เป็นเงามืดๆช่วงที่เอ๋ขับรถเข้าไปอ่ะก็คือประมาณเกือบ 4 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะคือจะมีคนงานทยอยออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วแต่เอกสารเอ๋ไม่ครบแค่นั้นแหละค่ะเอ๋จอดรถดู เอ๊ะเราชนอะไรนะวินาทีนั้นไม่เอาละเอกสารเข็นรถมอไซค์มาที่ออฟฟิศเลยค่ะเพราะว่าเอ๋เพิ่งเข้าจากประตูใหญ่เข้ามาแค่50 เมตรเอง เตรียมตัวกลับบ้านค่ะ คือจากที่เห็นสมองมันก็งงๆอยู่นะคะ ขนเอกสารและสินค้าเพื่อเอาไปตรวจสอบในห้องแลบ ขึ้นรถได้ ระยะห่างที่ต้องขับรถกลับบ้าน คือ80 กิโลเมตรทุกวันค่ะแต่เรื่องไม่จบนะคะเมื่อเอถึงบ้านอาบน้ำนอนตื่นมาอีกครั้งหัวโนปากแตกเลือดกำเดาไหล หลังงอปวดหัวคอตึง และมองว่าเอ๊ะเรานอนที่ไหนอะทำไมมันนอนอยู่ในห้องน้ำตื่นมาแบบงงๆค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นแม้แต่สามียังงงเอรีบทำแผลและให้สามีขับรถพาไปทำงานด้วยกัน และนำเรื่องทั้งหมดนี้ไปเล่าให้น้องชายฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง น้องชายเคลียร์งานตัวเองเรียบร้อยแล้วจึงพาเอขึ้นรถพาเอไปกราบพระหลวงพ่อพรหมถาวโรที่วัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ หลังจากนั้น เอ๋ก็ดื่มน้ำมนต์และก็รดน้ำมนต์ทุกอย่างเมื่อก้าวลงจากวัดเมื่อก้าวลงจาก ศาลาการประเรียนที่วาง ที่ตั้งร่างสังขารของหลวงพ่อพรหมอะค่ะ เอ๋ก็หายหมดเลย อาการที่เกิดขึ้นเอ๋หายหมดเลยนะคะ หลังจากนั้น วันโกนวันพระค่ำๆมืดๆเอ๋จะไม่ออกจากออฟฟิศค่ะแล้วก็รอจนงานเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีเอกสารหรือไม่มีเอกสารเอ๋ก็เคลียร์งานแค่บนโต๊ะหลังจากนั้นเอ๋ก็ขับรถกลับบ้านค่ะ เรื่องก็จบแค่นี้ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับการรับฟังเป็นกำลังใจให้อาจารย์เอ๋ กดติดตามและแชร์ให้อาจารย์เอ๋ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ